สวัสดีทุกคน วันนี้อุ๊ชิตับ มา ออกล่าปลากัดครับตอนกลางคืนครับโอ้โห โอ้โหอุปกรณ์ผมครับหาง่ายๆครับใช้เครื่องมือในครัวนี่แหละครับ มาล่าปลากัดมาตักปลากัด อ่ะพี่น้องเพราะว่าวันก่อนนี่เห็นปลากัดเยอะมากเลยแล้วก็ มีคนบอกว่าอยากขอไปเลี้ยงอยากขอไปเลี้ยงคนแถวบ้านอยากได้อยากขอไปเลี้ยงอ่ะ ไม่ให้ขอแต่จะขายไม่ให้ขอแต่จะขาย <laughs> ไม่ให้ขอแต่จะขาย <laughs> ขายให้แล้วราคาย่อมเยาวครับแบ่งกันไปเลี้ยงครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะมาดูวิธีการตักของผมผมใช้อะไรผมใช้อุปกรณ์ในในครัวเรือนนี้แหละครับพี่น้องอ่าเครื่องทำครัวเลยมาดูกันเนาะพี่น้องเนาะดูกล้องหน้าเลยกันเนาะเนาะ <laughs> อ่า นี่ครับไม้ ตักปลากัดผมเป็นบ่อหินร้างครับเขากำลัง สูบน้ำเข้านา นี่ครับอุปกรณ์ผมนี่ครับ <laughs> ถังสีแล้วก็นี่ครับ ตัว <laughs> ตัวรองเอ่อบีบน้ำกะทิ <laughs> นี่ครับ <laughs> นี่พี่น้องเอ้ยดูครับ ดู <laughs> มาตักกันนะมาลุ้นกันพ่อแม่พี่น้อง ว่า จะได้จักกี่ตัวอ่ะก่อนอื่นเราก็ต้องเอาน้ำนี้ใส่ใน ครุในกระแป๋ง ว่าตอนนี้ก็ มีพี่ๆแถวบ้านก็อยากได้ครับหลายคนอ่าเขาก็ขอซื้อเลยครับอ่าแต่ว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าจะโอ้ยปลาช่อน อ๋อ ปลาช่อนหลายที่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหนุ่มปลาช่อน ป๊อดน้ำแห้งเร็วมากครับ มันจะเจอตัวไหมนี่ไม่ใช่มันลงไปน้ำลึกหมดแล้วบ่ นะพี่น้องขออนุญาต ตักน้ำก่อน เมื่อวานครับเมื่อวานยัง พอมีตัวครับวันนี้ โอ้ปลาซิว นี่ครับ ใส่น้ำลงไปอ่ะ โอเคพี่น้อง ลุ้นกันยาวๆครับคลิปนี้ครับ ออกล่าปลากัดครับพี่น้อง อ่าเจอแล้วหนึ่งตัวพี่น้อง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งตัวครับ ดูว่าซูมเจอหรือเปล่าครับพี่น้อง ซูมเจอหรือเปล่าครับ นี่ครับโอ้ยมันจะ อุ้ยสามตัวเลยสี่ตัวเลย มันมี ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ อือหือ โอ้ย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  โอ้ยได้ตัวเดียวพี่น้อง อืม ไอตัวเล็ก ตัวเล็กตัวหนึ่งตัวใหญ่ไม่ได้ครับตัวใหญ่มันมุด มุดอยู่ด้านข้าง ครับพี่น้อง นี่นี่ก็ได้ตัวใหญ่ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้ย อืม ตัวเล็กก่อนครับพี่น้อง อืม ตัวเล็กๆก่อนก็ได้ครับไม่รู้ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียครับ ใส่ลงไปก่อนสองตัวแล้ว หากันไปเรื่อยๆครับ วันนี้ ใครสนใจก็ ทักมาได้ครับใครสนใจครับปลากัดธรรมชาติครับ ปลากัดสายพันธุ์ลูกทุ่ง มาพี่น้อง ไปไหนหมดเจอ นกกระยาง กินหมดแล้วบ่ เห็นแต่หอยเยอะมากเลย โอ้พี่น้องอันนี้ปลาบู มีลูกปลาบูด้วยเขาก็ยัดตักปลาบูหน่อย ได้อยู่บ่ปลาบู <laughs> ตักได้เสยเลยพี่น้อง ลูกปลาบูนี่ครับ โอ้ยเอา เอาไปหมดแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ครับ หาอีโอกุ้งก็มีครับโอ้นี่นี่นี่ พี่น้องเจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับเจอไหมครับนี่ครับ พอดีมัน ติด ตรงหญ้าพี่น้องมันนู่นนู่นนู่น อือหือ มุดไปแล้วหายไปเลย เสียดายครับ พอตอนน้ำแห้งกว่านี้มันจะลงน้ำลึก แล้วจะหาตัวไม่เจอครับ แต่ปลาพวกนี้จะไม่ค่อยอยากอยู่ลึกสักเท่าไหร่ จะอยู่ตามนี่แหละครับ ซอกหญ้าซอกอะไรนี่แหละพี่น้อง โอ้ยเมื่อวานตรงนี้เยอะแยะเลยวันนี้หายไปไหนหมด โดนนกกระยาง เจี๊ยไปแน่ๆเลย นกกระยางเยอะด้วยครับแถวนี้ ตัวใหญ่ไม่ได้ครับได้ตัวเล็กฮะ เดี๋ยวลุ้นกันเรื่อยๆครับ ใส่นอพวกเจ้า ไปอยู่ใส่นอ ว้าว ได้ยินแต่เสียงปลาบลับ ปลามันขึ้น ฮุบเหยื่อ มีบอมีบอ แถวนี้มีบอ อืม ส่วนมากเขายังไม่ค่อยอยู่น้ำลึกครับพวกปลานี้จะอยู่ตื้นๆตีแอ่งตีรังอยู่ตามป่าหญ้า อันนี้ปลาช่อนครับ พี่น้องเจออีกตัวแล้วครับนี่ครับ จะตักได้หรือเปล่าครับมัน ไวเหมือนกันครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องเห็นตัวไหมครับ นี่หนึ่งโอ้ตัวนี้ยังสวยครับ อือหือ ตัวนี้สวยมากครับโอ้โห นี่พี่น้องสวยมาก ดูหางครับมาด เอา ได้ครับพูดได้ครับ หาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง บางเจ้าเขาเรียกว่าปลากัดลูกทุ่ง ปลากัดธรรมชาติเนี่ย สายพันธุ์ธรรมชาติ อืม หาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้ชมกันต่อครับผมแม่พี่น้อง น้ำลดแล้วครับเนี่ยครับ น้ำลดก็เริ่มหาตัวยากแล้วปลากัด นี่ครับ มันก็โดนพวก อันนี้กินด้วยครับพวกนกกระยางพวกอะไรเนี่ยครับมาลงโอ้นี่เจอแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง ตักได้ไหมโน่นี่ครับ นี่ครับตัว เจอไหมพี่น้องนี่ นี่นี่นี่ เออตัวนี้หางยังสวย นี่ โอ้ยหางยังสวยเลยตัวนี้ เอา อ่าดูเรื่อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวปลาช่อนโดดดุมดำดุมดำเลย เจออีกตัวแล้วครับ อู้ตรงนี้ย้ายเยอะครับเยอะครับ เจออีกตัวแล้วพี่น้อง นี่ครับ มันรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวแล้ว เออนี่ครับ โอ้โห หางสวยๆตัวเมียหรือเปล่านี่ ดูอวบๆเหมือนตัวเมีย หาไปเรื่อยครับเลาะไปเรื่อยครับพี่น้อง นี่เราจะอนุรักษ์โอ้ ตักปลาช่อนนี้ไว้ดีไหมเนาะนี่ปลาช่อนนี่นู่นปลาช่อนไปแล้วพี่น้อง ไหนอยู่ตรงไหนอีกเนาะปลากัด บาดดูปลาช่อน นี่โบ อุ้ย นี่ครับพี่น้อง อุ้ยมัน มันตื่นครับ โอ้นี่ ตัวผู้หรือตัวเมียเนาะนี่ มันตื่นเลย อุ้ยตั้งสามสี่ตัวครับอุ้ยไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มุดเข้าป่าเข้าดงหมดเลย จับวันนี้ได้วันเดียวครับพรุ่งนี้น้ำตรงนี้น่าจะ แห้ง น่าเสียดายนี่ครับ เยอะแต่ว่ามันอยู่ แร่มันมุดนี่นี่นี่พี่น้อง นี่ครับ จะได้หรือเปล่า อืมมันหนี เข้าป่า หาตัวโล่งๆครับพี่น้อง นี่นี่ตัวน้อยๆครับ มาดูครับ โอ้ไม่ได้พี่น้องมุดไปแล้วมุดไปในป่า <laughs> อุ้ย มันเจอแสงมันบิดตัวหนีเลย ตั้งหลายตัวเมื่อกี้เนี่ย ปลากัดสายพันธุ์ธรรมชาติ ว่าก็สูบน้ำทั้งวันทั้งคืน พรุ่งนี้คงจะแห้ง หมดแล้วครับแถวนี้นี่ นี่นกกระยางมันก็จะมา แอบจิกแอบกิน โอ้พี่น้องเจอแล้วตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ พี่น้อง นี่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่เห็นไหมครับนู่นครับ ได้ไหมเนาะ ได้ตัวนี้สวยงามเลย โอ้ยตัวเบลเลอร์เลย ไม่ทันครับไปซะแล้ว นี่ก็ โอ้ยไม่ทันอีก น้องเอ้ยตัวใหญ่ๆนี่มัน ฉลาดดีแท้ เลาะไปเรื่อยๆครับ ตัวน้อยครับตรงนี้ อ่ะน้อยก็ตักเอาเนาะ ไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงมามามาจงมาซา จงมาซาโอ้ยมุดหนี จ้อย หมดทันเลย เนี่ยพี่น้อง แบตไฟฉายก็มันจะหมด <laughs> โอ้อุปสรรค คืนนี้ก็น้ำแห้งแล้วพี่น้อง ตัวตรงนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ อู้อู้ตัวนี้อู้อู้พี่น้อง หนึ่ง สอง สองสามตัว โอ้ยตักยังไงได้ตัวเนาะ ตัวนี้ก่อนดิ มามามาไอ้นมนมมา อ่า นี่ครับ อ่า ไป หนึ่ง นี่สองสามตัว ไอ้นมมานมนมมามามาจงมาซะ อยู่บ้านใหม่นมเอ้ยมามา เออสองตัวครับสองตัวครับรอบนี้ครับ สองตัวครับ <laughs> โอ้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 นี่พี่น้องเดี๋ยวมันจะกระโดด อืม นี่นี่นี่ พี่น้อง มาไปอยู่บ้านใหม่ไปอยู่บ้านใหม่ลูกเอ้ยมามามา โอ้โหเข้าป่าเฉย <laughs> แบตก็จะหมดครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ยเสียดายเนาะ ปลากัดตั้งหลายตัว แบตก็จะหมด โอ้ยมุดโคลนมุดขี้ตมไปแล้ว เนี่ยพี่น้องไอ้นี่ตัวเล็กตัวเล็ก จงมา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  จงมา ตักไม่ทัน มีอีกไหม เพราะถ้าพรุ่งนี้นี่น้ำแห้งถึง เลยไปนี่ หาตัวยากแล้ว นี่ครับ หาตัวยาก โอ้ยเสียดายพี่น้อง พอได้อยู่ครับ หลายตัวอยู่โอ้นี่ โอ้ น่าจะใช่น่าจะใช่โอ้ย ไม่ใช่ เห็นตะขบน้ำ หรือว่าปลากัด ปลากัดสายพันธุ์ธรรมชาติครับปลากัดลูกทุ่ง นี่ครับ หาตามแอ่งธรรมชาติเลยครับพี่น้อง อืม มันอยู่ จะตักได้ไหมเนี่ยเอา ในป่า โอ้ยจะมาเดี๋ยวหนุ่มเอ้ยมามามา มา นี่ครับ ได้แล้ว ดูครับพี่น้อง โอ้โห สวยงาม แบตก็จะหมดแล้วพี่น้องเอ้ยแบตเตอรี่ผมนี่เนาะ โอ้ โอ้ปลาช่อนนี่ครับ เห็นบอนั่นนะปลาช่อนพี่น้องนั่นนะ ตีหัวแตกตีปลาช่อนเนี่ยดูดูดูผมตีใช้ตัวนี้ตี เอาเอา อืม ไหนโอ้นู่ นึกว่าจะตีได้ ไอ้สักสองสามตัว หายจ้อย เนี่ยพี่น้อง โอ้ได้อยู่ครับนี่นะ อ่ะเดี๋ยวเดิน ขากลับเพื่อได้สักตัว นะมันแห้งแล้วครับ โอ้โหตัว ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก มามาโน่โน่ มา ไปอยู่บ้านใหม่นี่เด้อ อ่า โอ้โห ตัวนี้เจอตัวครับเจอตัวครับ ตัวนี้เยอะแต่ว่า โอ้พี่น้อง สองสามตัวเลยตรงนี้ เอ้าได้เสยเว้ย นี่ สวยงามครับสวยงามครับ เอา กัดปลากัด กัดธรรมชาติ พี่น้องพี่น้องนี่ ได้ไหมน่าจะตัวเมียมั้งแบบนี้ โอ้โหดีดตัวปั๊บ รู้ว่าเราจะตักดีดตัวปั๊บ โอ้พี่น้องนี่ โอ้เยอะแต่ว่ามันอยู่ เอ้าได้เลยตัวนี้โอ้สวยครับ อุ้ยหางสวยเลยตัวนี้ครับโอ้ยดู นี่ครับพี่น้องเบ้อ นี่ครับหางยาวเฟี้ยวเลย นี่ครับแต่เป็นสาวก็ มิสยูนางสาวไทย <laughs> นี่พี่น้อง ใส่ก่อน ตักมืดๆนี่แหละครับ เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้จะมาหาอีกวันหนึ่ง โอ้ยนี่ได้ไหมได้ไหมได้ไหม มามามาจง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 โอ้ยดิดตัวนี้ โอ้ย แบต ไฟฉายก็จะหมดอีกพี่น้องเอ้ย อุปสรรค นะหาตัวงามๆอีกสักสองสามตัวนี่ โอ้ยตรงนี้ สองตัวตัวใหญ่ๆอุ้ยนั่นไม่ทันนะ ไปไหนละ หายจ้อยเลย ตัวนี้ โอ้นี่หางยาวหางยาวนี่ครับหางยาวสวย อืม ตัวเล็กก็มีครับ ได้ไซส์ใหญ่ๆนี่พี่น้อง ดูตักเลย จุ๊บโอ้โหจิ้มเร็วไม่ทัน โอ้ได้เสยนี่ครับหนึ่งตัว มองเห็นว่าพี่น้อง นี่ครับ กระดิกแล้วครับเนี่ย เห็นแต่ครีบ อ่ะ ดูกันต่อครับ ไอ้ตัวสวยๆมา อยู่ตรงไหน อู้ ตัวนี้เด่นเลยวะ อู้ตัวนี้เด่นเลยวะ โอ้ย โอ้ไม่ทัน ยังงามอ่ะตัวนี้หางยาวเฟ้ยเลย อืม ยี่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาออกล่าอีกวันหนึ่ง อือหือ มีไหมสัก ตัวใหญ่ๆ ในหมดเลยเนาะ ตัวเล็กๆครับนี่ อะเอาไปอนุบาลครับ โอ้หมุดไปแล้ว เอาตัวนี้เป็นไร ตัวนี้ตายโอ้ยเป็นไรตายเนาะน้ำมันแห้งครับพี่น้อง น้ำมันแห้งอย่างนี้แหละครับ วงจรชีวิต ของสัตว์น้ำบางอย่างมันก็ อยู่ไม่ได้ ก็พวก ปลาพื้ปลาอะไรนี่ครับมัน น้ำมันแห้งมันโดนทำลายมันก็ โดน นกมั่งโดนอะไรมั่ง ครับพี่น้อง ระบบนิเวศมันเลย เสื่อมเสียมันทำให้ปลาอยู่ไม่ได้ ได้สักตัวบ่เนาะ โอเคพี่น้องแบตก็หมดแล้วครับ นี่ครับ แบตก็หมดแล้ว นี่ครับ กดได้อยู่ครับ ญาติเอาไอ้นี้ออก ไข่น้ำ นี่ครับ ก็ได้ครับนี่เยอะแยะเยอะแยะมีปลาบูด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไป เลี้ยงแล้วก็ไปแบ่งพี่ๆเขาด้วยครับเขาอยากได้เอาก็ หลายคนครับอยากได้เอาไปหัดเลี้ยงผมก็เอาไปเลี้ยงส่วนหนึ่งครับ เอาไปอนุรักษ์เนาะเผื่อหน้าฝนก็เอามาปล่อยมั่งอะไรมั่งเผื่อมันออกลูกออกหลานโอ้พี่น้องอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง โอ้ย โอ้ยตักอีกตัวได้อีกตัว ไอตัวน้อย เอา ตักเอาตักเอาเลยเว้ย มา นี่นี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง โอ้ยหางยาวหางยาวหางยาวอย่างสวย <laughs> เอา นี่ครับ หางยาวอย่างสวยเลยตัวนี้ โน่นโน่นโน่น เดี๋ยวโดดหนีหาย โอ้ยตัวใหญ่ข้างล่าง อืม ไม่ได้ อ่าท่านผู้ชมมาดูผลงานครับนี่ครับ ใช้ อุปกรณ์ในครัวเรือนเรานี่แหละครับ <laughs> ที่ บีบคั้นน้ำกะทิ มาตักนี่ครับนี่ได้พอได้อยู่ครับปลากัด ปลากัดลูกทุ่งครับปลากัด บ้านนอกครับโอ้ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งอะไรแมงอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย นี่ครับ ก็จะเอาไปเลี้ยงด้วยแล้วก็ไปแบ่ง พี่ๆเขาด้วยครับ โอเคครับผมก็ฝากกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาออกล่าปลากัดให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ